ศรีได้ ว่าเคยช่วยใครมาบ้าง ผมเสียใจสำหรับลูกของผม ผมเข้าใจ คุณรักยาย คุณรักแม่ คุณกตัญญู ผมเข้าใจ คุณเป็นเด็กดี ที่เป็นเด็กกตัญญู แต่คุณต้องแยกแยะ ชั่วดีผิดถูก อย่าเข้าข้างครอบครัวของตัวเองตลอดเวลาว่าตัวเองถูกตลอด เข้าใจครอบครัวคนอื่นบ้าง ในเมื่อ คุณมองผม กับครอบครัวผมปัจจุบันนี้เป็นคนเลวเป็นคนไม่ดี ไม่เป็นไร ต่อจากนี้ไป ต่างคนต่างอยู่ ชีวิตคุณเป็นยังไงผมไม่สน ชีวิตผมเป็นยังไง คุณก็ไม่ต้องมาสนใจผม ตาย ก็ไม่ต้องมาเผากัน ในเมื่อมึงรักยายและแม่ของมึง มึงก็ไปอยู่กับยายกับแม่มึงสำหรับพ่อของมึงคนนี้อาจจะไม่ได้เลี้ยงมึงมาตั้งแต่เล็กแต่กูดูมึงมาตั้งแต่เล็กจนโต และปัจจุบัน จนเดี๋ยวนี้ ตลกทั่วประเทศ เขาบอกว่ามึงเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิมเป็นเด็กที่ก้าวร้าว ลงเฟซด่าคนนู้นด่าคนนี้ จนกู ต้องอาย นี่เหลือลูกของกู นี่หรือลูกของชูษีเชิญยิ้มและต่อจากนี้ไปมึงกับกูคือไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่พ่อลูกกัน ตายไม่ต้องมาเผากูขอให้มึงโชคดี ขอให้มึงโชคดี สวัสดี
นั่นคือคลิปที่พี่บอกว่าพี่ขึ้นสุดๆตายไม่ต้องเผาผีกันละ
ครับ
ณเวลานั้นทำด้วยอารมณ์หรือเปล่า
มันอารมณ์อยู่แล้วแหละไม่งั้นมันพูดคำนี้ออกมาไม่ได้หรอก
แต่เรื่องนี้มันกลายเป็นข่าวใหญ่โตไปเลย
เขารู้อยู่แล้วเขารู้นิสัยผมอยู่แล้วว่าเวลาผมไม่เอาใครผมก็ไม่เอา คนไหนที่ไม่ดีผมถอยห่างนะ แต่เดี๋ยวมาผมเจอคนดีหมดอะ
ครับ
อย่างพี่หนุ่มเนี้ยผมก็เจอคนดี
ขอบคุณครับ
นักแสดงทุกคนดีหมด
ครับ
เราก็อยากเป็นนักแสดงที่ดี งั้นเราอยู่วงการนี้ไม่ได้หรอกพี่หนุ่ม
แต่ทีนี้ไอ้ประเด็นแบบอันเนี้ยพี่คือพี่เอาอย่างนั้นจริงๆอ่ะพี่จะประกาศแล้วก็คือจะยึดมั่นถือมั่นคำพูดคำนั้นเลยใช่ไหมต่อไปนี้ไม่ต้องเผาผีกันแล้วนี่
เขารู้นิสัยผมอยู่แล้วไงเขาก็รู้อยู่แล้วถ้าเขาเข้ามาหาผมพ่อหนูขอโทษ เขาจะเอาลมของเขาอย่างฝ่ายเดียว ครอบครัวเขาจะถูกอย่างเดียวหลังจากก่อนหน้านั้นน่ะพี่เคยเชื่อครอบครัวเขามาตลอดเมียพี่กี่คนเลิกเพราะเขา
เมียพี่กี่คนเลิกเพราะเขา
มีมาแล้ว2 คน
คือกำลังรักกันอยู่ เขาเข้ามาไม่พอใจคือพี่เลิกให้เลย คือเลือกทางลูก
ถูกคว้ากระเป๋าหนีออกจากบ้านเลยอ่ะ
เลือกลูก
ไปกับลูกใช่
ไม่เลือกเมีย
ใช่ ไฮโซอยู่อเมริกาด้วยนะ ตอนนี้ citizen แล้วเนี่ย เคยมีเรื่องกันหมางใจเพราะผู้หญิงคนนี้รักพี่แต่ไม่รักแม่พี่ไม่รักครอบครัวพี่ไม่รักไอ้บูมไม่รักใครทั้งสิ้นเอาพี่คนเดียว ผมเลิกกับคุณ ผมเลิกลูกผมสบายขนาดไหนอยู่บ้านราคา ไม่รู้กี่ล้านน่ะ150 ตารางวาหมู่บ้านใหญ่
ผมก็ไม่เอา
เลิก
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ประเด็นที่มันเป็นข่าวในสังคมออกไปว่าพี่จะประกาศตัดพ่อตัดลูกอะถ้าลูกเข้ามาแล้วพี่ก็โอเคก็จบไปแต่วันนี้สังคมเขายังมองว่าตกลง พี่จะยังไง
เขาไม่เข้ามาหาผมเอง เขาต้องการชนะผมคุณออกข่าวไม่เป็นไร แต่ถ้าพาดพิงทางภรรยาผมเสียหายคุณจำไว้ คุณกับผมต้องตายไปข้าง
เอางั้นเลยเหรอพี่
เอาอย่างนั้นเลย
อ้าวพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อเพราะวันพรุ่งนี้ทั้งพี่นกวนิดาอดีตภรรยาพี่ชูศรีแล้วก็น้องบูมลูกสาวจะแถลงข่าว นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ ยังพูดคุยกับทางพี่ชูษีเชิญยิ้มอยู่นะครับพี่ครับพรุ่งนี้ผมได้ยินข่าวมาว่าทางฝั่งของอดีตภรรยาพี่คือพี่นกวนิดา
ครับ
กับทางลูกสาวคือน้องบูมเนี่ยเขาจะแถลงข่าว
ก็เรื่องของเขา
เมื่อกี้พี่บอกเลยว่าแถลงได้แต่ถ้าพูดพาดพิงถึง เมียพี่ปัจจุบัน
ครับ
ตายกันไปข้าง
ก็ต้องตายกันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเอาความดีเข้าตัวความชั่ว ให้คนอื่น สิ่งที่ผมพูดมา